คุณท้องแล้วเหรอที่รักผมดีใจมากเลยที่คุณท้องสักที
นี่ แม่บ้านตา
ค่ะคุณแฟรงค์
ฉันได้ข่าวว่าเธอต้องการเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะ พ่อฉันนะเข้าโรงพยาบาล
อ๋อ งั้นก็ต้องใช้เงินเยอะเลยอะสิ ถ้าฉันจ้างเธอทำอะไรสักอย่างเนี่ย เธอจะทำไหม
อะไรเหรอคะ
ท้องให้ฉันหน่อยสิ
ฮะ นี่คุณจะบ้าเหรอ ทำไมคุณไม่ท้องเองอะ
ก็เพราะว่า ฉันเป็นสาวสอง
ฮะ
นาตา เธอช่วยฉันหน่อยนะ ฉันจะจ้างเธอห้าล้าน ท้องแทนฉันหน่อยนะ นะฉันขอร้อง
ทำยังไงดีอะค่ารักษาพ่อก็แพงด้วย ถ้าไม่มีเงินไปรักษาพ่อคงไม่รอด ก็ได้ค่ะ
จริงเหรอตา ฉันขอบคุณเธอมากนะตา พร้อมแล้วใช่ไหม
คุณอย่าลืมเรื่องที่เราตกลงกันไว้นะ
เออ ฉันไม่โกงเธอหรอก
ลูกพ่ออีกเดือนหนึ่งอ่ะเราก็จะได้เจอกันแล้วนะ นี่ตา ถ้าเธอคลอดลูกอ่ะ ลูกเราก็จะได้เป็นเพื่อนกันสินะเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งอ่ะเธอก็จะคลอดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณท่าน เดือนหน้าก็คลอดแล้วอะ
แล้วตกลงพ่อของเด็กเป็นใครอ่ะ เธอรู้หรือยัง
ยังค่ะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
เป็นไรตา ตา ตา คุณเป็นไรตา
เหมือนตาจะคลอดเลยอะค่ะ คุณท่านช่วยพาตาไปโรงพยาบาลหน่อยได้ไหมคะ
ได้สิ ไปไประวังนะ ระวังระวัง
คุณคือพ่อของคนไข้ปะ เออ พอดีทางเราต้องการเลือดมาก
ผมไม่ใช่พ่อครับ
แล้วคุณเลือดกรุ๊ปอะไรอะ
กรุ๊ปเอครับ
งั้นดีเลย คนไข้เสียเลือดมาก
ผมยินยอมให้เลือดครับ
เชิญค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณได้ลูกสาว
ครับ
เออคุณคือพ่อของเด็กใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
เอ้าเหรอครับ คุณคือคนที่ให้เลือดเด็กใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืมแปลว่าคุณคือพ่อของเด็กนะครับ เพราะผลตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ที่รัก คุณไม่ได้ท้องเหรอ
เออคือว่า
คุณมีอะไรจะบอกผมไหมถ้าคุณบอกผมมาดีๆผมจะไม่ทำอะไรคุณ
เออคุณคะคือว่า
พูดออกมา
คือฉันท้องให้คุณไม่ได้ เพราะว่าฉันเป็นสาวสองฉันก็เลย
ก็เลยให้แม่บ้านตามมาท้องแทน
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
คุณทำแบบนี้ได้ยังไง หลอกผมมาถึงขนาดนี้ได้ยังไง คุณออกไปจากที่นี่ซะผมไม่อยากเห็นหน้าคุณ
คุณคะ
ออกไปซะ สุดท้ายแล้วผมก็ตัดสินใจรับผิดชอบตากับลูกของผม เพื่อชดใช้ความผิดของคนที่ผมรัก